ได้เรากูถ่ายให้วะ
มาดูที่เครื่องยนต์ก่อน ขั้วแรกนะครับ
ไปดูเครื่องยนต์
นะอยู่ที่นะครับ ST นะครับ หรือสตาร์ทเนี่ยขั้วไดสตาร์ทเนี่ยก็จะมีขั้วบวกแบต นะที่ผมคีบขั้วใหญ่ๆต้องไหมขั้วบวกแบตนะก็จะต่อเข้า
เข้าไปใกล้ดิ
นะครับขั้ว30 จะเป็นขั้วใหญ่อันนี้เขาเรียกขั้ว30นะครับ
เอาแบบชิดมือเออ
ส่วนขั้วเล็กๆนี่เรียกขั้ว50นะครับขั้ว50จะต่อเข้ากับขั้ว C ของสวิตช์กุญแจ
ข้อสี่
นะครับขั้ว C ของสวิตช์กุญแจตัวนี้นะครับ
ข้อสี่
อันนี้คือวงจรสตาร์ท นะครับ ต่อไปวงจรเชื้อเพลิงก็จะมี solenoid อยู่ตัวนี้ เป็นตัวตัดน้ำมัน นะครับ ถ้าต่อผิด ไม่ดับนะครับ ดับสวิตช์ยังไงก็ไม่ดับนะครับ
อ๋อ
เพราะน้ำมันมันเปิดเข้าตลอดนะครับ ทำไงก็ถอดสายน้ำมันออกดิไม่ให้มีน้ำมันจะติดไหมล่ะ นะ
ถอดแบต
ครับก็นะครับ นะขั้วนี้ ก็จะใช้ขั้ว ATC นะหรือขั้ว on หนึ่งตำแหน่ง
ATC มันว่าติด
นะครับ
อ๋อ
ส่วน ขั้วต่อไปก็จะมาขั้วนี้
เตาเผา
นะครับ ขั้วหัวเผานะครับก็จะใช้ขั้วในตำแหน่งขั้ว R1 ถูกต้องไหม ใช่
ไม่รู้
R1
อาจารย์ไม่รู้ผมจะรู้
นะครับ
ไม่ใช่อาจารย์
ใช่เปล่าบิดย้อนอ่ะเดี๋ยวเช็คอีกทีเอามัลติมิเตอร์เช็คอีกทีก่อนบิดย้อนนะครับ ขั้ว R1 นะครับไม่ R1 ก็ R2 นะครับ ตรงนี้นะครับ ในการเผาหัว ส่วนขั้วบวกขั้วสุดท้ายเนี่ย <coughs> ที่จะเข้ากับขั้ว30เนี่ยก็จ้ำตัวนี้เข้าขั้ว30แล้วเอาบวกมาจากแบตแช่ได้เลย
งงไปดิ
นะครับ มีแค่นี้4เส้น นะครับ4 เส้น
ใช้คำว่าแค่นี้
นะครับ มีแค่4เส้น
ความรู้ไม่มีแค่นี้
นะครับ ST 30ขั้ว ATC นะ R1 นะครับ
เอาหัวร้อยพี่
จากแบตก็เป็นขั้ว
อ่ะทัด
C ตัวนี้จะเป็นขั้ว C อันนี้เป็นขั้วบวก
แม่งสวยเกินจังไว้เหี้ยกล้อง
นะครับ อันนี้เป็นขั้ว ATC อันนี้ก็จะเป็น R1
ถอยกล้ายิ่งแล้วอยาก
ครบแล้ว ที่จะสตาร์ท นะครับ
ทีเก้าอี้มันจะหักแล้ว